วันนี้เฌอลินกินอะไรคะ
กินแกงจืดมะระ
กินแกงจืดมะระอุ้ยตักมะระด้วย
เอาเป่าก่อนเป่าก่อน
อ่าพี่ๆดูนะ
อืม อืม
อ่า
อร่อยไหม
เอ้ยกินแกงจืดมะระจริงๆ
อร่อย
เออ
อืม โอ้โหอร่อยมาก
โอ้ แล้วเมื่อกี้ชิมมะระหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
จริงเหรอไหนเมื่อกี้ยังตักไม่เข้าเลยหรือเปล่า
อ่ะลองเลย
อุ้ยอุ้ยลองหน่อยนี่นี่ชิ้นเล็กๆเนี่ยมะระ
เดี๋ยวมาตักให้มา
มาละเอา
อ่ะหนูจะตักเอง
อ่ะมาตักเอง อืมเป่าก่อนนะเออ เป่าเป่าเป่า
มาละ
มาละ
อืม เฮ้ย
กินเป็นด้วย
เอาพี่พี่ดูนะโอ้ยให้รางวัลเลยอ่ะจริง
มาละอันนี้เลย
ๆใช่ค่ะลองชิมสิลูก
กินน้ำพุด้วย
อ่ะกินน้ำซุปด้วยค่ะ
อืม
กูนะเอามาจะกินดัง
กินแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจะกินยัง
อืม
อ่ะแข่งกัน
อ่ะเร็ว กินเลย
อืม อืมหืมเก่งมากเก่งมาก
อืม
อืม เดี๋ยวมาก็กินมาละชิ้นใหญ่
เขาคิดเขาเขาตักมะระเข้าไปแล้วนะ
ๆตักแล้ว
ใช่
เก่งมากเลยอะ
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ ตบมือ เอ้ยเก่งมากโอ
มาม่ายัง้กินไม่เป็นเลย
ใช่ เก่งมาก เยี่ยม
หนูกินเป็นด้วย
เก่งมากเลย
อืม
หนูเอาก็ปลาหนูก็กิน
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวมาส่ง
ไม่มีเกเลย
เออเหมือนพี่พีเจเลยมาจะส่งให้
อืม
เอาไม่กินคำใหญ่
อืมมากินคำใหญ่อ่าอันนี้ของหนู
เออ
นี่ อ่า
มันกินมันมันเป็นจ้ะ
แล้วก็ ตักเองก็ได้
ตักเองก็ได้ลูก
หนูก็เอาอันชิ้นเล็กๆจ้ะ
เออชิ้นเล็กๆนั่นไงมากับบี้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 ให้นั่นน่ะ
อืม โอ้
อืม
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 อร่อย
โอ้
อืม
เยี่ยมเลยอ่ะเอาอีกเอาอีก
หนูเก่งมากอ่ะ
อืมหนูเก่งมากเลยตักเส้นกิน
หนูเก่งมากอ่ะเอาอีกลูกตักเข้าปากเลยค่ะตักเข้าปากเลย
หนูยำหนูเหม็นพี่ปีเจเลย
ค่ะ
หนูเก่งกว่าพี่พีเจอีก
อู้
พี่ปีเจไม่กิน
ใช่
อู้พี่พีเจเขาเขาเขากินน้ำซุปแต่เขายังไม่ได้กินมะระเลยนะหนูกินมะระแล้วนะ อ้ำ
ยำ
อืม
อืม อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
อืม
อร่อยไหม
เอ๊ะหนูอยู่วุ้นเส้น
อ่าวุ้น
อืม
ที่
เส้น
ที่ เอ๊ะ
เออ
นี่แล้วนะ
อืม
อะไรที่เดียว
ค่ะอ่า
พี่พี่ดูนะ
อ่าพี่พี่ดูนะพี่พี่ดูอยู่ค่ะ น้องเอาเข้าปากเลยค่ะ
วุ้นเส้น
อ่าวุ้นเส้นหมู
อ
โอื
ม้
โอ้
โอ้
เอาเลย
มันคือเยอะ
พี่พี่ดูนะ ว้าวตบมือค่ะร้อน
มันเผ็ดมันกินไม่ได้
มันร้อนหรือเปล่าลูกเพราะว่ามันมันอยู่ข้างในไงมาเดี๋ยวเป่าก่อนเป่าก่อนแล้วกินใหม่
มันร้อนลูกไม่ไม่เผ็ด